หวัดดีเจ้า วันนี้จะปามาผ่อป่าบลูเบอร์รี่นะเจ้า นี่ก่ำลังออกดอกเลยนะเจ้า นี่นะเจ้า อย่างลูกเล็กๆ นี่ ปี๋นี้ดูท่าทางจะดกขนาดเลยนะเจ้า วันนี้จะปาเปื้อนๆ เฮามาผ่อป่าบลูเบอร์รี่กั๋นเด้อ ก่ำลังออกดอกเลยนะเจ้า เดี๋ยวจะปาชมป่าตี้นี่นะเจ้า ว่าเป๋นอย่างใดนะเจ้า ป่าบลูเบอร์รี่นะเจ้า มาแอ่วผ่อป่าบลูเบอร์รี่นะเจ้า เดี๋ยวตวยแมวมาเด้อ ว่าจะปาไปผ่อตังใดนะเจ้า จะหันหื้อเปื้อนๆ เฮาได้หันกั๋นนะเจ้า ว่าดอกบลูเบอร์รี่นะเจ้า นี่ก็คือดอกบลูเบอร์รี่นะเจ้า ดกขนาดเลยนะเจ้า ปี๋นี้ก็เป๋นแหมปี๋นึ่งตี้เปิ้นบ่หื้อคนไทยเฮามาเก็บนะเจ้า นี่ก็คือบลูเบอร์รี่ก่ำลังออกดอกเลยนะเจ้า นี่เนาะ นี่ก็คือต้นบลูเบอร์รี่ตี้สูงแล้วนะเจ้า สูง ก็คือแต่ละต้นจะสูงประมาณนี้นะเจ้า นี่ก็คือป่าบลูเบอร์รี่เนาะ อย่างตี้บอก ปี๋นี้ก็เป๋นแหมปี๋นึ่งนะเจ้า ตี้รัฐบาลฟินแลนด์เปิ้นบ่เปิดโอกาสหื้อคนไทยเฮามาเก็บบลูเบอร์รี่นะเจ้า กู้ปี๋นี้ทางรัฐบาลเปิ้นจะเปิดโอกาสหื้อคนไทยเฮามาเก็บผลไม้ป่าเนาะ นี่จะเป๋นผลไม้ป่านะเจ้า ส่วนมากคนตี้มาจากไทยเฮานะเจ้า มาเก็บนะเจ้า เปิ้นจะมากู้ปี๋เนาะ แต่ว่าเปิ้นมาแล้ว บางปี๋มันก็มีหื้อเก็บเยอะนะเจ้า บางปี๋มันก็บ่ดกเนาะ มันก็เก็บได้บ่นักนะเจ้า ปี๋นี้เปิ้นก็เลยหยุด บ่ฮับนะเจ้า บ่ฮับคนไทยเข้าประเทศเพื่อมาเก็บบลูเบอร์รี่นะเจ้า ถ้าเกิดคนตี้อยู่ตี้นี่นะเจ้า ก็มาเก็บได้นะเจ้า แต่ถ้าคนตี้มาจากตี้ไทยเพื่อตี้จะมาหาเก็บบลูเบอร์รี่เลยเนี่ย บ่ได้นะเจ้า เปิ้น แม้เฮาจะเอาญาติปี้น้องเฮามาแอ่ว แต่ว่าถ้าเกิดเปิ้นไปเจอนะเจ้า เฮาก็จะโดนหนักเหมือนกั๋นนะเจ้า ป่าตี้นี่จะโล่งๆ อย่างอี้นะเจ้า แล้วก็ช่วงหน้าฮ้อนจะอี้นะเจ้า บ่มีก๋างคืนนะเจ้า ตี้คนไทยเฮามาเก็บเนาะ มาเป๋นช่วงตี้มาเก็บผลไม้นะเจ้า มันจะบ่มีก๋างคืนเลยนะเจ้า ประเทศนี้นะเจ้า สว่างไสวอย่างอี้ละเจ้า แล้วแต่มีแฮงจะเก็บเนาะ ถ้าเป๋นช่วงตี 1 ตี 2 แล้วก็ประมาณจะมืดนิดเดียวนะเจ้า จะมืดนิดเดียว แล้วก็จะสว่างไสวอย่างอี้ตลอดนะเจ้า แล้วแต่เฮามีแฮงเก็บนะเจ้า ถ้าคุณมีแฮงเก็บ คุณก็เก็บตลอด 24 ชั่วโมงเลยก็ได้นะเจ้า ส่วนมากแล้วตี้คนไทยเฮามาเก็บ ถ้าเปิ้นมาเก็บหื้อกับทางบริษัทนะเจ้า บริษัทเปิ้นก็จะมีรถหื้อเฮาเข้าป่าไปเก็บตวยนะเจ้า แต่ว่าถ้าเกิดว่า อันเฮาอยู่ตี้นี่นะเจ้า เฮาอยู่ตี้นี่เฮาอยากจะเข้าป่าตรงไหน เฮาก็เข้าป่าไปเก็บเลยนะเจ้า เปิ้นก็จะฮับซื้อ มีคนฮับซื้อนะเจ้า ถ้าคนตี้ส่วนมากแล้วคนตี้อยู่ตี้นี่เปิ้นเก็บขายนะเจ้า เปิ้นจะได้หลายกว่าคนตี้เขามาจากไทยเนาะ โดนกดราคา โดนหยังหลายอย่างนะเจ้า แต่ถ้าเฮาอยู่ตี้นี่เฮาฮู้เนาะว่า ถ้าเฮาไปเก็บมาแล้วเฮาก็ไปขายนะเจ้า เปิ้นขายถังนะเจ้า เฮามาทำความสะอาดเสร็จแล้วเฮาก็จะมาขาย เปิ้นจะเอามาขายถังละ 50 ยูโรนะเจ้า หรือว่า 1,000 กว่า 2,000 กว่าบาทนะเจ้า ถ้าตี๋เป๋นเงินไทยเฮาเนาะ แต่ถ้าเป๋นเงินยูโรก็ถังละ 50 ยูโรนะเจ้า ถ้าคนตี้เก็บเก่งๆ นะเจ้า เปิ้นจะเก็บได้วันละหกเจ็ดถังเลยนะเจ้า แต่คนตี้เก็บจ๊านะเจ้า แม้วเกยเก็บนะเจ้า แม้วเป๋นคนเก็บจ๊านะเจ้า เกยเก็บมาแล้วนะเจ้า ถังละ ก็ได้อยู่สี่ห้าถังนะเจ้า ก็ได้อยู่นะเจ้า ถ้าเฮามาเก็บทำขนมทำหยังนะเจ้า เฮามาแป๊บเดียวเฮาก็ได้แล้วนะเจ้า จะมีช่วงเดือน เปิ้นจะสุกช่วงเดือนกรกฎานะเจ้า กรกฎาสิงหาเนาะ ป๋ายๆ กรกฎาสิงหาอย่างหมู่นี้นะเจ้า ก็จะสุกทั้งหมด สุกเต๋มตี้นะเจ้า ป่าก็มีแต่ป่าบลูเบอร์รี่ดกๆ เลยนะเจ้า เฮาไปตรงไหนเฮาก็เก็บเฉพาะตรงนั้น บางครั้งนะเจ้า เฮาเก็บแป๊บเดียวก็ได้เป๋นถังแล้วนะเจ้า ถ้าเฮาเอาเก็บมาทำขนม ทำบลูเบอร์รี่พายอย่างหมู่นี้นะเจ้า เก็บแป๊บเดียวก็ได้เยอะแล้วนะเจ้า ได้เป๋นถังนะเจ้า ก็เสียดายเนาะ ตี้ปี๋นี้คนไทยเฮาบ่ได้มาเก็บนะเจ้า ปี๋นึ่งถ้าเกิดคนไทยเฮามาเก็บก็ได้หลักแสนกลับไทยเหมือนกั๋นนะเจ้า ถ้าคนตี้เก็บเก่งๆ นะเจ้า ก็นี่ก็คือป่าบลูเบอร์รี่นะเจ้า ตี้ส่วนมากแล้วก็จะโล่งๆ อย่างอี้นะเจ้า ก็มาเอามานำฝากหื้อเปื้อนๆ เฮาได้ผ่อได้หันกั๋นบ่ดายนะเจ้า ขอบคุณนะเจ้า ตี้เปื้อนๆ เฮานะเจ้า จ้วยกดไลก์ กดแชร์ กดติดต๋ามคลิปแม่ยายแมวนะเจ้า ก็ขอบคุณหลายๆ ทุกก๋ำลังแรงก๋ายแรงใจ๋นะเจ้า ก็ขอบคุณเจ้า ตี้มาจ้วยกั๋นผ่อป่าแอ่วป่าตวย